เวลาใดคือเวลาที่ดื่มกาแฟแล้วมีประโยชน์กับร่างกายมากที่สุด กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก หลายคนดื่มกาแฟเป็นประจำเพื่อเพิ่มความตื่นตัวและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน อย่างไรก็ตาม หลายคนอาจสงสัยว่าเวลาใดคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการดื่มกาแฟ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากกาแฟ โดยทั่วไปแล้ว เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการดื่มกาแฟคือ ช่วงเวลา 9.30 11.30 น.เพราะในช่วงเวลานี้ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานหรือกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน คาเฟอีนในกาแฟจะช่วยต้านฤทธิ์ของฮอร์โมนคอร์ติซอลทำให้ร่างกายรู้สึกตื่นตัวและสดชื่นมากขึ้น หากดื่มกาแฟก่อนเวลา 9:30 น.คาเฟอีนอาจไปกระตุ้นการทำงานของสมองมากเกินไป จนทำให้รู้สึกกระวนกระวายใจหรือนอนไม่หลับได้ อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดื่มกาแฟอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น จังหวะการนอนหลับระดับความเครียดและกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน หากพบว่าดื่มกาแฟในช่วงเวลาใดแล้วรู้สึกไม่สบายตัว ควรลองปรับเวลาดื่มกาแฟให้เหมาะสมกับตัวเอง นอกจากเวลาในการดื่มกาแฟแล้วปริมาณในการดื่มกาแฟก็มีความสำคัญเช่นกัน องค์การอนามัยโลกแนะนำว่าไม่ควรดื่มกาแฟเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเท่ากับกาแฟประมาณ 45 แก้ว ผู้ที่มีอาการนอนไม่หลับ หัวใจเต้นเร็วกระสับกระส่ายหรือมีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูงหรือโรคกระเพาะควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟ